สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการลีลาคนลีลาสถานการณ์ คุณผู้ชมครับ ข้อเท็จจริงอีกหลายหลายอย่างนะครับที่ถูกปิดบังไม่ได้ถูกเปิดเผยให้กับคุณผู้ชมประชาชนได้รับทราบนะครับ ในเวทีสานเสวนาเวทีประชาชนยังมีอีกสองคนนะครับที่กล้าที่จะเปิดเผยความจริง นั่นก็คือคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ และคุณสาธิตวงศ์หนองเตย วันนี้สองคนนี้นะครับไปอยู่ที่จังหวัดชุมพร ความจริงคืออะไรกันบ้าง ไปติดตามในรายการลีลาคนลีลาสถานการณ์กันเลยครับ
พี่น้อง ผมนี่เจ็ดตุลาห้าหนึ่งพี่น้องไปหน้าสภาก็รู้ อยู่มาร้อยเก้าสิบสามวันกับบรรดาพ่อยกแม่ยกพี่น้อง มันเจ็บปวดนะฮะ ดังนั้นเราต้องใช้พลังแห่งความดีงามพลังแห่งสันติสู้กันไป แต่เราต้องขับเคลื่อนนะฮะนอนอยู่บ้านเนี่ยรับรองมันกินรวบประเทศไทยอย่างแน่นอนผมจะฟันธงเอาไว้เลย ตอนนี้ถ้าเป็นฟุตบอลนี่พี่น้องเขาพับสนามเล่นอยู่ครึ่งเดียวนะฮะ ยิงประตูแล้วยิงประตูอีกแต่มันยิงไม่เข้าพระคุณงาม เรามาสานเสวนากันต่อให้ความรู้ข้อมูลข่าวสารกันต่อ เป็นสสบรรพัทลุงหลายสมัยผมนี่จำไม่แม่นนะเรื่องสมสมัยนะฮะ พี่ชำนี้ก็หลายสมัยคุณอาคมนี่สิบสมัย ท่านนี้ก็หลายสมัยล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะพี่น้อง เป็นคนที่อภิปรายเมื่อไรเรียกแขกได้เยอะฝ่ายค้านจะ ฮือขึ้นมาประท้วงเพราะฝีปากคมกล้าหลักคิดมั่นคงแน่นอนปรบมือต้อนรับคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติครับ
ผมจำได้ครับพี่น้องทั้งหลายครับ ผมเป็นผู้แทนราษฎรครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อเป็นผู้แทนราษฎรปั๊บ ท่านสุเทพเทือกสุบรรณ จับพวกเรามาปราศัยที่หลังสวน เป็นการจับผู้แทนใหม่ๆมาปราศัยแล้วให้ขึ้นบนหลังคารถปราศัย ผมจำได้ว่าผมขึ้นปราศัยบนหลังคารถเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี่ รถสั่นทั้งคันเลยครับ เพราะไม่เคยปราศัยครับ แต่ว่าประสบการณ์ก็ผ่านมา ยี่สิบ ปีครับ วันนี้ก็พอที่จะพูดจาการเมืองให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังนะครับ ผมได้รับมอบหมายพูดถึงเรื่องหนึ่งครับ พี่น้องคงได้ยินเรื่องนี้มาพอสมควรแล้ว คือเรื่องของการปรองดอง บังเอิญเนี่ยผมโชคดีอย่างครับ ผมเป็นผู้แทนราษฎรที่พรรคประชาธิปัตย์เขาให้ทำสองเรื่อง ในขณะนี้ คือทำเรื่องของปรองดอง ผมเป็นกรรมาธิการปรองดองของสภาผู้แทนราษฎร ดองไปดองมาจนเปรี้ยวแล้วนะครับก็ยังไม่จบ เรื่องที่สองที่พรรคเขาให้ผมทำคือทำเรื่องของรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญเวลาพูดถึงเรื่องของการปรองดองเนี่ยสองเรื่องนี้มันจะคาบเกี่ยวกัน มันจะตัดกันไม่ได้เหมือนเท้าซ้ายเท้าขวาเหมือนกับมือซ้ายมือขวาซ้ายก็ปรองดองขวาก็รัฐธรรมนูญเพราะสองเรื่องมันต้องมีการเชื่อมโยงกันบังเอิญผมนี่อยู่ในสองกรรมาธิการชุดนี้ก็พอจะมีข้อมูลมาบอกเล่าพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ จริงๆแล้วต้องเริ่มต้นบอกกับพี่น้องอย่างนี้ครับว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของการปรองดองเนี่ย เราไม่เคยได้ยิน เราไม่เคยได้ยินเรื่องการปรองดอง ในอดีตเราได้ยินเรื่องเรื่องหนึ่งคือเราได้ยินเรื่องของการนิรโทษกรรมหรือการอภัยโทษ เราได้ยินสองเรื่องนี้ครับ เรื่องของการนิรโทษกรรมและเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษ เราไม่เคยได้ยินเรื่องของการปรองดอง แต่ว่าคนที่พูดถึงเรื่องของการปรองดองคนแรก ในประเทศไทยพี่น้องคิดว่าเป็นใครครับ คนที่พูดเรื่องการปรองดองครั้งแรกของประเทศคือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงว่าต่อไปนี้ประเทศไทย ต้องเข้าสู่การปรองดองประเทศนี้ต้องปรองดอง ผมได้ยินวันแรกผมก็งงครับว่าเอ๊ะปรองดองมันคืออะไร เพราะเมื่อก่อนเราได้ยินเรื่องอภัยโทษเมื่อก่อนเราได้ยินเรื่องของการนิรโทษกรรม แต่เมื่อซักไปซักมาครับปรากฏว่าปรองดองที่คุณเฉลิมก็เริ่มพูดเนี่ยเขาซ่อนไว้ครับ เขาซ่อนไว้เขาบอกว่าปรองดองปรองดองแต่ว่าเนื้อหาจริงๆของการปรองดองของเฉลิมอยู่บำรุงก็คือการนิรโทษกรรม ต้องเริ่มต้นบอกกับพี่น้องต่อไปว่าแล้วทำไมบ้านเมืองมันต้องมีการนิรโทษกรรมนะครับ เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณจะมาพูดกับพี่น้องว่าทำไมบ้านเมืองวันนี้ต้องมีการนิรโทษกรรมไม่มีไม่ได้หรือครับแล้วใครเป็นคนร้องขอว่าต้องมีการนิรโทษกรรมเดี๋ยวพี่น้องจะได้ฟังในโอกาสต่อไป ผมขึ้นมาพูดกับพี่น้องเรื่องของการปรองดองการนิรโทษกรรมและการขอพระราชทานอภัยโทษ พี่น้องครับเมื่อคุณเฉลิมเริ่มต้นบอกว่าประเทศต้องเข้าสู่การปรองดอง คุณเฉลิมก็พูดต่อว่าปรองดองที่เฉลิมพูดเนี่ย มันมีอยู่หกมาตรา พอเฉลิมบอกว่าปรองดองของคุณเฉลิมมีหกมาตรานี่เราก็รู้ทันทีครับพี่น้องครับว่าท้ายที่สุดแล้วการปรองดองของคุณเฉลิมก็คือการนิรโทษกรรม พี่น้องทราบไหมครับว่า ประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่ เรามีกฎหมายนิรโทษกรรมเกิดขึ้นในประเทศนี้กี่ครั้งกี่ฉบับแล้ว ประเทศไทยตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจนถึงวันนี้ครับ เรามีกฎหมายนิรโทษกรรมใช้ในประเทศนี้แล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ฉบับ ฉบับแรกเรื่องนิรโทษกรรมก็คือนิรโทษกรรมที่เกิดขึ้นจากการยึดอำนาจ ของคณะผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เขายึดอำนาจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปั๊บเขาก็ออกกฎหมายนิรโทษกรรมว่าการยึดอำนาจครั้งนั้นจะไม่เป็นความผิดตามกฎหมาย หลังจากนั้นเวลามีการยึดอำนาจก็มีการนิรโทษกรรมมาทุกครั้งรวมแล้วจนถึงวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง คุณเฉลิมพูดเรื่องการปรองดองขึ้นมาทำไมครับ คุณเฉลิมพูดเรื่องการปรองดองเพื่อซ่อนการนิรโทษกรรมไว้ การนิรโทษกรรมหมายความว่าไงพี่น้องครับ พี่น้องบ้านเราก็คงจำได้ครับ ภาษาง่ายๆนิระ นิระแปลว่าไม่ นิรโรคนิรโศกนิรภัยไม่มี โรคไม่มีโศกไม่มีภัยคือการนิระคือการไม่มี เพราะการนิรโทษก็คือการทำสิ่งที่เป็นผิดไม่ให้ผิด สมมุติว่าเราทำผิดสักอย่างหนึ่ง แล้วเราไม่ต้องการให้สิ่งนั้นมันเป็นความผิดอีกต่อไปเราก็ต้องนิระคือไม่ให้มันมีเสียด้วยการออกเป็นกฎหมาย นิรโทษกรรมมีมาแล้วยี่สิบเอ็ดครั้งที่ผมเรียนพี่น้อง พอพูดถึงเรื่องการปรองดองทำไมต้องพูดถึงเรื่องการปรองดอง ผมก็เรียนพี่น้องทั้งหลายว่า มันเริ่มต้นเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ครับ ตอนที่คนเสื้อแดง ไปล้มเลิกการประชุมของผู้นำอาเซียนที่พัทยา พี่น้องจำได้นะครับ มีการบุกไปที่โรงแรมที่พัทยา ตอนนั้นผู้นำก็ประชุมอยู่คนเสื้อแดงก็ทุบกระจกทุบหน้าต่างปีนหน้าต่างเข้าไป ท้ายที่สุดผู้นำก็ต้อง ออกจากประเทศไทยขึ้นเฮลิคอปเตอร์มั่งลงเรือมั่งอะไรมั่งนะครับกลับประเทศไม่มีการประชุมผู้นำสูงสุดอาเซียนที่พัทยาเมื่อเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากนั้นก็มาเมษายนครับเสื้อแดงยึดราชประสงค์ ผมเรียนพี่น้องทั้งหลายครับพี่น้องคนชุมพร กับพี่น้องคนพัทลุง กับพี่น้องคนภาคใต้กับพี่น้องคนทั้งประเทศ ตอนที่เราเห็นเสื้อแดงยึดกรุงเทพมหานคร ตอนที่เราเห็นเสื้อแดงยึดราชประสงค์ เราเจ็บปวด พี่น้องกดดันผู้แทนราษฎร พี่น้องชุมพรก็มากดดันผู้แทนราษฎรบอกว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ ท่านนายกอภิสิทธิ์ถ้าท่านรองสุเทพไม่สลายการชุมนุมไม่เอาคนเสื้อแดงออกจากราชประสงค์จะไม่เลือกประชาธิปัตย์แล้วหาว่าประชาธิปัตย์อ่อนแอ คนคิดอย่างนั้น คนบอกว่าต้องเอาณัฐวุฒิจตุพรออกจากราชประสงค์ให้ได้อย่าให้ยึดราชประสงค์ทำไมประชาธิปัตย์ไม่สลายการชุมนุมคนกดดัน เราใช้วิธีการทางกฎหมาย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วครับมีเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองเกิดขึ้น เวลาพูดถึงเรื่องการเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยคนเสื้อแดงเขาไม่ชอบ ก็บอกเขาไม่ได้เผาแต่ว่าท้ายที่สุดเกิดการเผาบ้านเผาเมือง ผมเรียนพี่น้องทั้งหลายว่าผมที่รับสารภาพต่อหน้าพี่น้องครับ ต่อหน้าพี่น้องที่นี่ ต่อหน้าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านต่อหน้าคนทั้งประเทศต่อหน้าคนทั้งโลกนี้ว่าคนเสื้อแดง มันใจถึงกว่าเราซึ่งเป็นประชาธิปัตย์ ผมกล้าพูดว่าที่นี่ไม่มีเสื้อแดงครับ ทั้งวันทั้งคืนสิบสี่ สิบห้าวันเพื่อที่จะเร่งในการแก้และก็ล้มล้างรัฐธรรมนูญเพื่อนิรโทษกรรมให้ทักษิณ เพราะถ้ายกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปแล้ว มาตราสามศูนย์เก้าไม่มีแล้ว ทักษิณก็เหมือนคุณ ที่ติดคุกทักษิณก็เหมือนคนที่วางเพลิงเผาทรัพย์คนอื่นสามารถนิรโทษกรรมพร้อมกันไปได้เลยจึงต้องมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ แต่ว่าพี่น้องทั้งหลายครับ ทักษิณนี่มันไม่ง่ายขนาดนั้นอีกครับ ผมก็มาดูอีกเอ๊ะถ้าจะนิรโทษกรรมยกเลิกความผิดสองปีทักษิณชินวัตรเนี่ยถ้ายกเลิกรัฐธรรมนูญแล้ว นิรโทษได้เลยหรือเปล่า ผมก็เป็นนักกฎหมายครับผมก็ไปอ่านกฎหมายศึกษาประวัติของประเทศไทยมา ก็มีเรื่องจะมาบอกพี่น้องว่ายังทำไม่ได้อีก มันทำยากครับเพราะทักษิณมันสร้างเวรสร้างกรรมกับประเทศนี้มายากมากมากเหลือเกินยังนิรโทษไม่ได้เพราะอะไรครับ ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังครับในสิบนาทีสุดท้ายนี้ ประเทศไทยนะครับที่เราเป็นประเทศมาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองจนถึงวันนี้ครับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี่ที่ผมยืนพูดกับพี่น้องอยู่ ประเทศเราเนี่ย ยึดทรัพย์ นายกรัฐมนตรีเป็นของแผ่นดินมาแล้วสามคน นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ตั้งแต่พระยามโนปกรณ์นิติธาดาจนถึงยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนะครับผ่านมาแล้วหลายคน นายกของประเทศไทยที่เคยต้องหาว่าร่ำรวยผิดปกติแล้วทุจริต ถูกริบทรัพย์เป็นของประเทศเป็นของแผ่นดินมีทั้งหมดสามคน คนแรกคือ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในสมัยนั้นครับใช้อำนาจ ถ้าใครเป็นอันธพาลก็ขังลืม ใครไปเผาบ้านเผาเมืองในสมัยนั้นสฤษดิ์ธนรัตน์ใช้อำนาจตามมาตราสิบเจ็ดยิงเป้าที่สนามหลวง คนรุ่นรุ่นผมเนี่ย เคยได้ยินมาตราสิบเจ็ด แต่คนอายุสี่สิบลงมาเนี่ยไม่รู้ครับมาตราสิบเจ็ดมันคืออะไรมันไม่มีแล้ว มาตราสิบเจ็ด ในสมัยก่อนเขาให้อำนาจนายกรัฐมนตรี ถ้านายกรัฐมนตรีเห็นว่าสิ่งไหนใครทำเป็นอันตรายเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐราชบัลลังก์เศรษฐกิจ บั่นทอน ศีลธรรมอันดีของประชาชนเขาจะใช้มาตราสิบเจ็ดจำคุกได้เลยครับ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์สั่งยิงเป้าคนที่สนามหลวงมาแล้วหลายคนโดยใช้มาตราสิบเจ็ด แต่ว่าจอมพลสฤษดิ์นะครับแกบุญน้อยไปหน่อยครับอายุสั้น เป็นนายกระหว่างปี สองพันห้าร้อยสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่ แกตายเสียก่อนครับ พอจอมพลสฤษดิ์ตายปั๊บ ลูกเมียก็มาแย่งกัน ว่าจอมพลสฤษดิ์เป็นนายกสี่ปีมีทรัพย์สินอะไรบ้าง ก็มีการสำรวจทรัพย์สินลูกกับเมียแย่งมรดกกัน จอมพลถนอมเป็นนายกต่อมาก็สั่งให้ตรวจสอบทรัพย์สินของจอมพลสฤษดิ์ ก็ปรากฏว่าอธิบดีกรมที่ดินบอกว่าจอมพลสฤษดิ์มีที่ดินไม่เยอะเท่าไหร่ครับ พี่น้องลองคิดดูดิ เป็นนายก สี่ปีจอมพลสฤษดิ์มีที่ดินเท่าไหร่สมัยนั้นเขารายงานมา เล็กน้อยครับสองหมื่นไร่ สองหมื่นไร่ครับ ครับแล้วก็มีทรัพย์สินเยอะ ท้ายที่สุดคนเริ่มเดินกระบวนว่าเอ๊ะจอมพลสฤษดิ์ ใช้อำนาจกับคนอื่นเยอะตัวเองก็มีทรัพย์สินเยอะคนเดินกระบวนให้จอมพลถนอมใช้มาตราสิบเจ็ดยึดทรัพย์จอมพลสฤษดิ์ จอมพลสฤษดิ์เคยใช้อำนาจตามมาตราสิบเจ็ดยึดทรัพย์คนอื่นพอตัวเองตายปั๊บถูกจอมพลถนอมนายพลคู่บารมีสั่งยึดทรัพย์โดยใช้อำนาจตามมาตราสิบเจ็ดทั้งหมดหกร้อยสี่ล้านรวมทั้งที่ดินอีกหลายหลายพันไร่หลายหมื่นไร่ หกร้อยสี่ล้านครับ พอจอมพลสฤษดิ์ถูกยึดทรัพย์ปั๊บลูกเมียจอมพลสฤษดิ์ก็วุ่นวายครับร้องต่อศาลว่า จอมพลถนอมใช้อำนาจไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมแต่ว่าศาลฎีกาก็ตัดสินบอกว่าที่ใช้อำนาจตามมาตราสิบเจ็ดยึดทรัพย์สฤษดิ์นั้นถูกต้องแล้วศาลฎีกายืน ไม่ยกเลิกการยึดทรัพย์จอมพลสฤษดิ์ พี่น้องทั้งหลายครับ นายกคนที่สองที่ถูกริบทรัพย์เป็นของเป็นดิน ต่อจากสฤษดิ์ธนรัตน์คือ จอมพลถนอมกิติขจรที่เป็นนายกต่อจากสฤษดิ์ จอมพลถนอมกิติขจรอยู่ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก จอมพลถนอมถูกขับไล่เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก หนีไปต่างประเทศ ในสมัยนั้นไม่ได้หนีไปดูไบครับหนีไปไหนไม่รู้ หนีไปต่างประเทศ แล้วก็บวชเป็นเณรกลับมาถ้าท่านจำได้ เณรถนอมอายุก็ไม่เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบกว่าปีตอนเข้ามา บวชเป็นเณรเข้ามา พอเป็นบวชเป็นเณรเข้ามาครับตอนนั้นยังไม่เข้ามา พอเขาขับไล่จอมพลถนอมไปพี่น้องจำได้นี่ครับนายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกต่อมา คนก็เดินกระบวน บอกว่าจอมพลถนอมเป็นนายกนานมีทรัพย์สินเยอะ ให้ริบทรัพย์จอมพลถนอม ท้ายที่สุดจอมพลถนอมซึ่งเคยใช้มาตราสิบเจ็ดยึดทรัพย์จอมพลสฤษดิ์ก็ถูกนายสัญญาธรรมศักดิ์ใช้มาตราสิบเจ็ดยึดทรัพย์จอมพลถนอมอีกครับ สี่ร้อยล้านครับบอกบอกจอมพลถนอมจอมพลประภาสพันเอกณรงค์กิติกจร จอมพลถนอมเมื่อเป็นเณรกลับมาในประเทศไทย ก็ไปยื่นร้องต่อศาล บอกว่าจอมพลถนอมใช้มาตราสิบเจ็ดยึดมันไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมขอให้ศาลปล่อยทรัพย์ที่ยึดสี่ร้อยล้าน ศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุดของประเทศนี้นั่งพิจารณาครับแล้วตัดสินเป็นองค์คณะก็เรียกว่าที่ประชุมใหญ่ ปกติแล้วศาลฎีกาเนี่ยนะครับผมเรียนพี่น้องว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ยศาลฎีกาก็จะนั่งกันสามคนแล้วก็ตัดสิน แต่ว่าเรื่องนี้การยึดทรัพย์นายกรัฐมนตรีนี่เป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะต้องเรียกผู้พิพากษา ทุกคนนะครับในศาลฎีกาเนี่ยซึ่งมีประมาณร้อยกว่าคนในขณะนั้นมานั่งทุกคนทุกคนทุกคนแล้วให้ทุกคนดูว่าควรยึดทรัพย์จอมพลถนอมไหม ศาลฎีกามีมติเป็นที่ประชุมใหญ่บอกว่าให้ยึดทรัพย์จอมพลถนอมกิติขจรสี่ร้อยล้านเรียบร้อยครับ คนที่สามครับที่ถูกยึดทรัพย์ ก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ทักษิณชินวัตรถูกตรวจสอบทักษิณทรัพย์สินเหมือนกันครับ พอตรวจสอบปั๊บนี่ของของทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้ยึดเลยนะครับเขาส่งศาลฎีกาเลย ตรวจสอบปั๊บรวยทักษิณมันรวยขึ้นมา รวยขึ้นมาหลายหมื่นล้านจากเป็นนายกสี่ปีกว่าๆนี่ครับก็ให้ศาลฎีกาดู ศาลฎีกาดูแล้วปรากฏว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นนายกสี่ปีกว่าๆรวยขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เป็นนายกสี่ปีกว่า ทักษิณชินวัตรรวยขึ้นประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านเท่านั้นเองครับ น่าจะอยู่ต่อเลยความจริง ทักษิณชินวัตรเป็นนายกสี่ปีกว่ามีทรัพย์สินร่ำรวยผิดปกติ สี่หมื่นหกพัน ล้านศาลฎีกาโดยมติของศาลฎีกาจึงตัดสินยึดทรัพย์ทักษิณชินวัตร สี่หมื่นหกพัน ล้าน พอยึดทรัพย์ปั๊บทักษิณก็โวยวายบอกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม กลับมาเมืองไทยพี่น้องเห็นนี่ครับ ลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ สิ่งแรกที่ทักษิณทำเมื่อลงจากสนามบินคือกราบแผ่นดินแม่ กราบแผ่นดินแม่ครับ พี่น้องบอกเฮียผมไม่ได้พูดนั้นนี่พูดดังแล้วออกไมค์ครับ กราบกราบแผ่นดินลงจากเครื่องบินปั๊บเท้าแตะ ประเทศนี้ เท้าแตะแผ่นดินประเทศนี้ทักษิณก้มลงกราบแผ่นดินแม่สำนึกในบุญคุณแผ่นดินแม่ เริ่มต้นคดีใหม่ บอกว่าที่ยึดทรัพย์ตัวเองไป สี่หมื่นหกพัน ล้านนั้นไม่ชอบยื่นเป็นครั้งที่สองขอให้ศาลฎีกาปล่อยทรัพย์สิน สี่หมื่นหกพัน ล้าน ศาลฎีกาทำงานหนักครับ เฉพาะคดีทักษิณชินวัตรเนี่ย ต้องพิจารณาถึงสองครั้งครั้งที่สองศาลฎีกาก็ยืนยันว่าคุณทักษิณร่ำรวยผิดปกติจากการเป็นนายกสี่ปีกว่าให้ยึดทรัพย์เป็นของแผ่นดิน สี่หมื่นหกพัน ล้านตัดสินสองครั้งครับยึดทรัพย์ ผมมาตรงนี้เพื่อสรุปตรงนี้กับพี่น้องว่า ถ้าจะมีการนิรโทษทักษิณมันไม่ง่ายเสียแล้วล่ะครับ เพราะว่าคดีของทักษิณชินวัตรมันไม่ได้เป็นคดีอาญาวางเพลิงเผาทรัพย์ลักทรัพย์ข่มขืนกระทำชำเรา ฉ้อโกงมันไม่เหมือน <coughs> คดีอื่น แต่คดีทักษิณเป็นคดีทุจริต ซึ่ง <coughs> ศาลในประเทศนี้ ไม่เคยยกเว้นให้ใครเลย ศาลในประเทศนี้ระบบกฎหมายของประเทศนี้ เมื่อศาลฎีกาตัดสินแล้ว <coughs> ไม่เคยยกเว้นให้กับใครเลย ปัญหาที่ต้องบอกพี่น้องต่อไปก็คือ ถ้ามีการคืนความยากมันอยู่ตรงนี้ มันยากตรงนี้ครับ ถ้าคืนทรัพย์สินให้ทักษิณชินวัตร ต้องคืนให้สฤษดิ์ และก็จอมพลถนอมด้วย เพราะว่าทั้งจอมพลสฤษดิ์และจอมพลถนอมถูกข้อหาเดียวกับทักษิณชินวัตรคือร่ำรวยผิดปกติ นี่คือความยาก ผมเลยบอกกับพี่น้องทั้งหลายตรงนี้ว่า ถ้ามีการคืน ทรัพย์สิน ให้กับจอมพลสฤษดิ์ คืนทรัพย์สินให้กับจอมพลถนอม พ่วงทักษิณชินวัตรเมื่อไหร่แผ่นดินนี้จะลุกเป็นไฟ ถ้าไม่เชื่อบางคนยังไม่ได้ตบมือก็ตบมือซะเลยสิครับไปกับผมครับ พี่น้องทั้งหลายครับ ผมบอกพี่น้องในนาทีสุดท้ายนี้ว่านี่คือวิกฤตของแผ่นดินนี้ เราเห็นแผ่นดินแยกแผ่นดินแตกเราเห็นแผ่นดินลุกเป็นไฟแล้ว วันนี้ไม่มีทัพไหนไม่มีคนไหนที่จะปกป้องรักษาแผ่นดินนี้ให้สงบสุขได้เท่ากับคนชุมพรเท่ากับคนปักใต้เราต้องยืนหยัดในแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์ครับ พี่น้องครับ ผมเห็นพี่น้องแล้วมีกำลังใจว่าเราจะต่อสู้ในแนวนี้ต่อไป ร่วมเดินหน้าประเทศไทยไปกับพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ผมมีเรื่องมารายงานกับพี่น้องเพียงเท่านี้ครับหลังจากนี้พี่น้องจะได้พบกับผู้ปราศัยของพรรคหลายๆท่านต่อไปนะครับขอพี่น้องมีความสุขนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ